ถ้าหากจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก คงมีสถานที่มากมายเป็นตัวเลือก แต่ถ้าหากว่าการท่องเที่ยวของคุณเป็นอะไรที่มากกว่านั้น เป้าหมายการท่องเที่ยวของคุณคือการเรียนรู้วิถีที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ สร้างสัมผัสประสบการณ์ดีๆรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม มีสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีที่ผมอยากจะแนะนำครับ ชุมชนที่นี่มีแม่น้ำมอบความชุ่มชื่นให้กับแผ่นดิน พร้อมด้วยธรรมชาติร่มรื่นสวยงาม มีภูเขาโอบกอดให้ความสงบ ให้ทุกท่านมาลองเที่ยวกันดูครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์นะครับตอนนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่นอกพื้นที่ครับมาอยู่ที่ปากทางเข้าชุมชนบ้านถ้ำเสือที่จังหวัดเพชรบุรีครับที่นี่มีความน่าสนใจหลายอย่างถึงแม้ว่ารายได้หลักของชาวบ้านที่นี่ยังเป็นเรื่องของการเกษตรอยู่ครับแต่ชุมชนแห่งนี้มีวิถีเรื่องของการท่องเที่ยวโฮมสเตย์เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สำคัญคือเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการเดินตามแนวความคิดสานพลังประชารัฐความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับคนในพื้นที่ที่พลิกฟื้นคืนวิถีชุมชนที่นี่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ ชื่อถ้ำเสือมีที่มาจากการที่ชาวบ้านค้นพบถ้ำอยู่บนเขาในบริเวณหมู่บ้าน และเล่าต่อกันมาว่าถ้ำนี้เป็นที่อยู่ของเสือ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพการเกษตรเป็นหลักชุมชนเองก็เห็นโอกาสที่จะจัดการท่องเที่ยวเป็นรายได้เสริมแต่ก็ยังไม่สามารถเริ่มต้นได้จนทรัพยากรเริ่มที่จะเสื่อมโทรมลงทำให้คนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันปลูกต้นไม้เพื่อกอบกู้ผืนแผ่นดินบ้านถ้ำเสือ เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาทำอีกหนึ่งกิจกรรมที่บ้านถ้ำเสือครับเป็นกิจกรรมที่เรียกกันว่าซีดบอมหรือว่าการยิงเมล็ดพันธุ์พืชเข้าสู่ผืนป่าไม่ได้มาคนเดียวครับมีอีกหนึ่งคนรอผมอยู่เป็นผู้นำชุมชนด้วยไปพร้อมกันนะครับ น้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมาทำกัน
ใช่ครับ
Seed Bomb
ซีดบอมครับ
Seed Bomb คือ
คือการนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยส่งเข้าไปในป่าชุมชนของเรา
สิบปีที่ผ่านมามันเห็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ของผืนป่าในแง่ของต้นไม้ของชุมชนของที่พื้นที่แถวๆนี้เยอะเยอะขนาดไหนครับ
สิ่งแรกเลยที่เปลี่ยนก็คือความคิดของคนในชุมชน
อ่าครับ
เริ่มจะหันมาเห็นความสำคัญของป่า
อืม
ของต้นไม้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย จากระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการทำลายค่อนข้างเยอะ
ครับ
ผืนป่าผืนนี้เคยเป็นของการดูแลของของกรมป่าไม้
อืม
ทางชุมชนก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าป่าผืนนี้เราสามารถที่จะให้ชุมชนเข้ามาดูแลรักษาเองได้
อืม
ก็เลยไปปรึกษาทางกรมป่าไม้ขอแนวทางว่าเราจะขอมาจัดการกระบวนการในเรื่องของการดูแลป่าเอง
อืม
ซึ่งก็ได้รับความไว้วางใจจากกรมป่าไม้ให้ชุมชนเข้ามาดูแล
ครับ อืม
ปรากฏว่าตั้งแต่เราเข้ามาดูแลเนี่ยทุกคนร่วมกันเป็นหูเป็นตา
ชาวบ้านทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ชาวบ้านทั้งหมด
อืม
คือทุกคนเป็นเจ้าของ
อืม
ก็ใครจะมาทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยก็จะอาจจะมีการ ตักตักเตือน เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเราเราได้ทำในสิ่งที่พระองค์ท่านอยากให้ทำ
อืม
พระองค์ท่านตัดมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วเรื่องการปลูกป่าเรื่องการเพิ่มชีวิตให้กับพื้นดิน
อืม
วันนี้บ้านถ้ำเสือทำเรื่องพวกนี้นี่เราถือว่า ชุมชนด้านถ้ำเสือเนี่ย ได้ทำในสิ่งที่ ทุกคนบนโลกต้องทำ
ครับ
คือการปลูกป่า
อืม
รักษาป่าไว้ วันนี้ถ้าเรารักษาป่ามันไว้เนี่ยลอยโดยที่เราไม่ไปทำลายเขาเนี่ย และเราปลูกไว้ที่บ้านด้วย
อืม
วันนี้ ป่ามันโดนทำลายแต่ถ้าเรามีอยู่ที่บ้าน
ใช่
มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยวันข้างหน้าป่าผืนเนี่ยมันจะลงไปหาเราข้างล่าง
หมายความว่าถ้าเราป่าปลูกต้นไม้ปลูกป่าเล็กๆในพื้นที่ของตัวเอง
ครับ ใช่
บ้านของตัวเองชุมชนของตัวเอง
ครับ
ถึงวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาของมัน ป่ามันจะเข้าหากันเอง
ใช่
ป่าจะเข้าไปหาเราเอง
ใช่
ล้วนเลยคำถามหนึ่งที่ผมอยากถามครับลุง
ครับ
ผมเชื่อว่าวันแรกที่ลุงออกจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่จนถึงวันนี้ก็อาจจะยังมีคำถามอยู่ว่า ทุกอย่างที่ทำตอนนี้ มันพอกินจริงๆหรอ ถ้ามีคนกรุงเทพบอกว่าคนเมืองก็ได้ครับบอกว่าอยากใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยเขาจะอยู่ได้ไหม
เอาง่ายๆครับถ้า ถ้าสังคมเมืองบอกว่า พอแล้วมีเงินเดือนแล้วพอกินแล้ว ฉันไม่มีหนี้มีสินแล้วโอเคไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้า สิ่งเหล่านี้มันมันยัง ยังไม่พอยังต้องกู้หนี้ยืมสิน
อืม
ยังต้องเป็นหนี้เขาปีต่อปีปีนี้ส่งได้ดีปีหน้าก็ให้วงเงินเพิ่ม
อืม
ทุกข์หนักเข้าไปอีก
อืม
คือการต้องส่งเขาแต่ถ้าเราเริ่มวันนี้เรามีลูกหลานเนี่ยแต่งงานปุ๊บให้ปลูกต้นไม้หนึ่งร้อยต้น
อืม
สิบต้นแรก เขาจะเข้ามหาลัยเขาต้องกู้ไหม
อืม
เขาจะแต่งเมียเขากู้ไหม
อืม
เขาจะซื้อรถเขากู้ไหม
ทุกอย่างใช้เงินหมด
ทุกอย่างใช้เงินหมดกู้หมด
อืม
แต่ถ้าเรามีต้นทุนเอาไว้ ไม้หนึ่งต้นอายุยี่สิบปีมูลค่าเกือบสามหมื่นบาท
อืม
มีหลายตัวที่ทำได้หลายชนิดที่ทำได้แต่ถ้าเกิดอยากจะอยากจะบวชลูกสักสักสักคนหนึ่งเงินสามแสนหาที่ไหน
อืม
มีต้นไม้ร้อยต้นโค่นสักสิบห้าต้นลำบากไหม
อืม
ไม่ลำบาก เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่อยากให้ทำก็คือว่าอยากให้ปลูกต้นไม้ไว้ก่อนดีที่สุด
อืม เป็นพื้นฐาน
เป็นพื้นฐาน
อืม
เดี๋ยวไอเดียต่างๆมันจะตามมาเอง
อืม
จากการศึกษาหาความรู้จาก อองค์การพระราชดำริหลายๆหลายๆองค์การเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยว่า ถ้าไม่มีต้นไม้อะไรก็เดินลำบาก
ถ้าไม่มีต้นไม้อะไรก็เดินลำบาก
เดินลำบาก
จากแนวคิดการอนุรักษ์ของผู้นำชุมชนบ้านถ้ำเสือต่อยอดไปสู่การจัดการท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์ โฮมสเตย์วิถีชุมชนบ้านถ้ำเสือได้รับรางวัลจากหน่วยงานมาตรฐานหลายรางวัล มีกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ให้เรียนรู้มากมายอย่างเช่นแปลงผักอินทรีย์ การทำปุ๋ยเบญจคุณการปลูกป่าด้วยบอมซีด ผลิตถ่านและน้ำส้มควันไม้ด้วยเตาอีวาเตะ ล่องแพชมธรรมชาติสองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรี และการเยี่ยมชมธนาคารต้นไม้ จากที่เราคุยกับลุงน้อยมาเหมือนกับว่าตอนแรกยังไม่รู้ทิศรู้ทางว่าจะไปทางไหนยังไงกันดีนะครับแต่ณตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งสามารถจะต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับคนในชุมชนได้ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพราะแผนที่ทางความรู้ที่เจ้าของโครงการธนาคารต้นไม้มอบให้กับคนที่นี่ครับ
และเรื่องท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเป็นหนึ่งใน มาตรการทางเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจจากภายในของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยซึ่งมีทั้งหมดห้าข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนนะครับ ซึ่งท่านรองสมคิดคิดว่าไอ้โครงสร้างพื้นฐานนี้จะเป็นการลดต้นทุนให้กับ กับชุมชนในการที่จะไปสนับสนุนการเพิ่มมูลค่านะครับ มาตรการที่สองในเรื่องของ หนึ่งตำบลหนึ่ง เอส เอ็ม อี เกษตรซึ่งตัวนี้ธกสรับผิดชอบในโครงการนี้โดยตรงนะครับเราก็คิดว่าในปีห้าเก้าเนี่ยเราจะทำงานเรื่องของ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่ง เอส เอ็ม อี เกษตรให้ครบทุกตำบลคือประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ตำบลเนี่ยนะครับให้ครบนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่สามนะครับคือโครงการยกระดับ ศักยภาพเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชุมชน เราคิดว่าโครงการธกสพาเที่ยวตามรอยเท้าพ่อเนี่ยเป็นหนึ่งในการสนับสนุนโครงการในมาตรการที่สามนี้ครับ ผมพูดเลยไปนิดนึงในมาตรการที่สี่นะครับ มาตรการที่สี่เนี่ยท่านรองสมคิดท่านก็คิดว่า เรื่องของโครงการประชารัฐเรื่องของตลาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ก็ธกสก็ไปทำงานร่วมในเรื่องของโครงการตลาดประชารัฐเนี่ยธกสเองมีโครงการตลาดประชารัฐสีเขียว
ครับ
นะครับโครงการหนึ่งที่เราทำอยู่ที่สำนักงานธกสทุกจังหวัด เพื่อเป็นเป็นแหล่งตลาดที่รองรับผลิตภัณฑ์ในชุมชนที่จะผลิตขึ้นมานะครับแล้ว
อยากเอามาขายมาขายได้เลยเป็นตลาดให้
ใช่ครับ ครับเลยไปโครงการสุดท้ายของโครงการที่ห้าก็คือว่าท่านคิดว่าโครงสร้างพื้นฐานเรื่องโทรคมนาคมที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตตำบลเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ชุมชนได้รับองค์ความรู้
ครับ
แล้วก็สามารถขายสินค้า ตรงถึงผู้บริโภคได้ซึ่งขณะนี้เนี่ย
ครับ
ที่จังหวัดเพชรบุรีเองเนี่ยนะครับ ในโครงการประชารัฐเนี่ยก็ได้จัดตั้งบริษัท ประชารัฐร่วมใจสามัคคีเพชรบุรีจำกัดตรงนี้นะครับ
อืม ครับ เป็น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 เหมือนกับหน่วยงานที่จะมาดูแลโดยเฉพาะเรื่องนี้เลย
เป็นเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นเป็นบริษัทชุมชนหรือว่า Social Enterprise นะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของชุมชนพระถ้ำเสือก็จะไปวางตลาดที่ที่ตลาดนี้ด้วย
อืมไปวางขายเลย
ไปวางขายเลยนะครับทีนี้ไอ้ตรง แหล่งท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับก็คิดว่าขณะนี้เนี่ยเราทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนที่บ้านถ้ำเสือนี่มา สองสาม ปีแล้วนะครับก็ปรากฏว่าผลกระทบของ
ครับ
Impact นะครับผลกระทบที่ชุมชนได้ประโยชน์เนี่ยพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยปรากฏว่า พืชหลักที่เป็นพืชถิ่นของชุมชนที่เขามีการปลูก ปลูกป่าเพิ่มเติมแล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของพันไม้ถิ่นปรากฏว่าเกือบทั้งหมดของทุเรียนของที่บ้านนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาซื้อตรง
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางแล้ว
จากการท่องเที่ยวเลย
ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมันเหมือนมันเห็นเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
ชุมชน ร่วมมือกันเป็นเป็นประชารัฐที่ชัดเจนมากเพราะสุดท้ายผลประโยชน์มันเกิดขึ้นกับชุมชนจริงๆทั้งในแง่ของการท่องเที่ยวการเกษตรต้นไม้ผลิตภัณฑ์รวมไปจนถึงหาตลาดให้จนครบถ้วนทั้งหมดด้วย
ชัดเจนมากครับ ครับ ใช่ครับครับในอนาคตนะครับคือตอนนี้ เนื่องจากยุทธศาสตร์ข้อที่สามของของรัฐบาลของท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมคิด จาตุศรีพิทักษ์เนี่ยนะครับเรื่องของการยกระดับท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับตอนนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะก็มีโครงการเป็นภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า Village to the World
ครับ
นะครับบ้านถ้ำเสือเราก็ติดหนึ่งในสิบของโครงการนำร่องนี้ด้วยนะครับ
อืมครับ
คือผมก็คิดว่าก็นี่เป็นโอกาสของทั้งชุมชนเองแล้วก็ทางทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับจะมาช่วยกันพัฒนายกระดับการท่องเที่ยวชุมชนที่นี่ เดิมทีที่นี่เนี่ยดิฉันทราบว่ากลุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาจาก ชุมชนที่มาเรียนรู้กันเองนะครับนักท่องเที่ยวที่
ครับ
walk in เข้ามาโดยจองจองตรงเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ ทางททเองคิดว่าโครงการ Village to the World เนี่ย ก็อยากจะเพิ่มช่องทางนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับในสิบชุมชนท่องเที่ยวชุมชนที่มีศักยภาพทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างโดยที่คิดว่าน่าจะเพิ่ม แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวองค์กรก็เป็นอนาคตที่ที่ปีนี้เนี่ยถ้าททท.เข้ามาทำแล้วเนี่ยก็จะมีการนำเสนอเพื่อ เพื่อจูงใจแล้วก็จะเลยไปถึงขั้นที่สี่ที่เราคิดไว้ด้วยคือด้วยการทำการตลาด
ครับ
ทางททท.ก็จะทำเว็บไซต์ที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย ให้มีความเด่นชัดขึ้นมานะครับทสเองก็คิดว่า
อืมครับ
แนวทางแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็จะทำงานบูรณาการร่วมกันกับเจ็ดสิบเจ็ดชุมชนเราพยายามจะยกระดับเขาให้ได้ว่า ชุมชนนั้นไม่พร้อมก็จะยกระดับให้เขาให้มีความพร้อมนะครับ ถ้าชนไหนที่พร้อมอยู่แล้วก็จะพัฒนา ผลิตภัณฑ์อย่างไรให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคคือนักท่องเที่ยวนะครับและเรื่องนี้ก็จะบูรณาการร่วมกันเราเชื่อมั่นว่าการทำงานเรื่องท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เศรษฐกิจชุมชนเนี่ย ได้รับแข็งแรงขึ้นมานะครับเป็นการดึงเอาผู้ซื้อเข้ามาสู่ชุมชนเป็นการยกระดับการรวมตัวความเข้มแข็งของชุมชนขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อชุมชนเข้มแข็ง
แข็งแรงขึ้นมาได้ อืม
เศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งเนี่ยประเทศชาติก็ก็จะเข้มแข็งด้วย
ครับ ด้วยความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรมส่งเสริมการเกษตร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สานพลังชุมชนในพื้นที่ รายได้จากการท่องเที่ยวของชุมชนบ้านถ้ำเสือ จึงยังคงขับเคลื่อนและขยายผลออกไปอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นตัวอย่างที่ดีให้อีกหลายๆชุมชนในการดำรงวิถีความเป็นอยู่อย่างแอบอิงกับธรรมชาติครับ สุดท้ายจริงๆครับอะไรคือข้อดีของของชุมชนบ้านถ้ำเสือที่เราใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในชุมชนอย่างเดียวเลยเราไม่ได้ปั้นแต่งกิจกรรมหรือว่าสิ่งที่ที่มันจะเป็นของใหม่ขึ้นมาเราสร้างแหล่งท่องเที่ยวสร้างจุดเด่นขึ้นมาจากจากตัวเอง วิธีคิดแนวคิดแบบนี้เราทำได้ยังไงครับลุงน้อย
วิธีคิดเหล่านี้คือหนึ่งเนี่ยหลักๆทีแรกชุมชนเองก็คือเดินได้ตัวชุมชนเองเนี่ย
อืม
องค์ความรู้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันต้องต้องอาศัยประสบการณ์ แล้วก็คำบอกเล่า คำชี้แจงจากทางส่วนราชการ
อืม
หลักๆของเราคือธกส
ครับ
ที่เข้ามาหนุนเสริมเรื่องนี้อย่างเป็นทางการตั้งแต่แรกเริ่มโครงการธนาคารต้นไม้เรื่องของการรวมกลุ่มทำกลุ่มออมทรัพย์
อืม
จัดตั้งโฮมสเตย์ทำปุ๋ยทำอะไรทุกๆทุกอย่างเนี่ยเริ่มมาจากธกส
อืม
ส่วนราชการส่วนอื่นก็มีในเรื่องของเกษตรจังหวัด เกษตรจังหวัดมีกศนการท่องเที่ยวพวกนี้ตอนหลังเข้ามาหนุนเสริมรู้สึกว่าศักยภาพชุมชนเนี่ย มันมันยกระดับขึ้นมาโดยที่เราก็อาศัยความที่เรามีอยู่แล้วในท้องถิ่นอยู่ด้วย
อืม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นจุดเด่นที่เรามีอยู่ด้วยแล้วก็ส่วนราชการเข้ามาหนุนเสริมด้วย
ครับ อืม อ่า
เพราะสิ่งเหล่านี้ที่เราทำไว้เนี่ยเราไม่ทำมาเพื่อที่จะ เอาฐานตรงนี้ไปแลกกับค่าที่พักแลกกับค่าอาหารแต่ฐานทุกฐานที่เราทำอยู่เนี่ย
อืม
เราดำเนินชีวิตอยู่จริงๆ
อืม
ครับผม
ครับ
ก็มาเจอต้นไม้เยอะแยะเลย ยิ่งยิ่งกว่าที่ที่ไปอีกนะคะเพราะแน่นไปหมดเลยอะ แล้วอากาศก็ดีค่ะ แล้วก็เคยดูกิจกรรมของเขา ว่ามีโครงการปลูกป่ามีพืชผักสวนครัวแบบออร์แกนิกค่ะ อ่าแล้วก็ดูอาหารที่เขาทำ ก็คือคนแก่ชอบอ่ะ <laughs>
กิจกรรมสุดท้ายที่บ้านถ้ำเสือมาถึงนี่แล้วไม่ล่องแพไม่เล่นน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีเหมือนมาไม่ถึงนะครับและนี่คือบทสรุปของเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้ความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับคนในชุมชนจะทำให้คนในพื้นที่สามารถอยู่ต่อไปได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับผมโสพล ณ วรัตนาพงษ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ